สวัสดีครับผมเต้เชนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกไม้กันนะฮะ เพื่อที่จะมาประดับไอ้ ร้านขายดอกไม้ของเราเนาะ นี่ครับ อืมมันก็ดูโอเคนะนะ แต่ก็ อ่ะต้องเติมดอกไม้เข้าไปแหละครับ มันค่อยสวยนะ อ่า ตรงนี้ผมก็มี brick ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเรามา craft เป็นไอ้นั่นรอเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ กระถางต้นไม้เนี่ย อืม อ่า ประมาณนั้น โอเค อ่า ต้นอ่อนเก็บมาหน่อยครับ ตรงนี้ผมเอากล่องวางไว้ตรงนี้นะ ของยังไม่ไปเก็บเลยครับตั้งแต่ อี พี ก่อน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเผื่อผมได้ใช้อีกเนาะ อ่า โอเค อืม เดี๋ยวเราไปหาเก็บดอกไม้กันนะฮะ คลิปนี้ อืม เริ่มจากตรงนี้เลย <laughs> เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้ ทางนู้นเต็มเลยครับ อือหือ ดอกป๊อปปี้เหรอ ใช่ไหม ใช่ นี่ไง อ่า โอเค เดี๋ยวผม ไปเก็บ ใช่ ดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบ กุหลาบ กุหลาบอยู่ตรงนั้น แล้วก็ที่ไบโอมสวัมใช่ไหม มันมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ต้นไม้ ไอ้ดอกไม้สีฟ้านะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรด้วยแหละนะ โอเค มาเท่านี้จะพออ่ะปลูกกลับคืนอีกสักต้นหนึ่งเนาะ ไป เดี๋ยวเรา warp ไป biome swamp แป๊บนึงครับ ดูซิว่ามันจะมีสิ่งที่ผมต้องการไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อืม ต้นไม้สีฟ้ามันเกิดแถวนี้นะ มีไหม มีไหมเอ่ย หรือว่ามันไม่ได้เกิดวะ ไม่รู้เลยครับ หาช่วยผมหน่อย ต้นไม้สีฟ้า เออ นั่นไงดอกไม้ ดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้ปะโถเอ้ย นี่ นี่ครับ อ่า ต้นนี้แหละที่ผมต้องการ นี่ครับ เอามาคราฟก็จะได้เป็นสีฟ้าหรือเปล่าวะ ไม่รู้ สีฟ้าหรือสีคราม ผมไม่แน่ใจ นะ แต่มันก็อยู่ไบโอมนี่แหละนะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนไหม มืดแล้ว โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มาตรงนี้เลยล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปแป๊บ ป้าบ โอเค อย่างนี้แล้วกัน เอ่อ โอเค เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะฮะ แล้วเราค่อย <laughs> ปลาโดนม้าเฉยเลย ไอ้แต่ อืม ปลาพลาด เดี๋ยวเราไปนอนก่อน แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บดอกทิวลิปกันนะฮะ พรุ่งนี้เช้าเอานอนไม่ได้ด้วย ขอบคุณมาก ไหน ตัวอะไร ก็ไม่มีนะ อ๋อ ใต้ดินนี้มันมีไอ้นั่นนี่หว่า ก็ลืมไปว่าใต้ดินนี้มันมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เหมือง ใช่ แล้ว monster มันเกิดข้างล่างนั่น งั้นนอนก่อนสักครู่หนึ่งนะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ ไปเก็บดอกไม้กันครับ เดี๋ยวอันดับแรกแวะทุ่งทานตะวันของเราก่อนเลยเนาะ อืม วับไปเลยวับไปเลย ขนแกะก็อยู่เต็มเลยครับแถวนี้ เดี๋ยวขอแวะเก็บดอกทานตะวันก่อนนะ นี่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 เก็บมาเลย เอากินก่อน ง่ำเข้าไป นี่นี่เก็บมาโอ้โหทานตะวันโคตรเยอะนะแถวนี้อ่าดอกทานตะวันนะฮะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ อืมในเกมนี้มันหันหน้าไปทางนั้นแต่ในชีวิตจริงผมไม่รู้นะ มันหันหน้าไปทางไหนก็ได้มั้งไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้เลยจริงๆอืมตรงนี้ก็เก็บมาหน่อย อย่างต่ำขอสักสี่ต้นได้ไหม อืมขอสักสี่ต้นเถอะต้นไอ้ ดอกไม้นะ อืมโอเคเอาอีกสองต้นครับดอกไม้สีเหลืองอันนี้ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ดอกทิวลิปอยู่ไหนมันอยู่แถวนี้นี่ อืมเก็บก่อนครับ เก็บมาเก็บมาเก็บมา อืมเก็บมารัวๆ มันมีเยอะ โอเคอย่างต่ำก็อย่างละสี่อันเนาะ ก็น่าจะโอเคแล้วครับ นี่ไงดอกทิวลิปของเราดอกแรกเลยอันเดอร์ถามกระต่ายหน่อยว่ากระต่ายไอ้กินทิวลิปไหม น้องตายน้องตายมากินอืมจะวิ่งไปไหนเรา โอ้ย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  เหมือนมันไม่หยุดวิ่งมันเป็นอะไรของมันอืมเป็นอะไรของน้อยเนี่ยอืมเป็น killer rabbit แหละ แต่มันก็ไม่โจมตีผมนะ แต่มันวิ่งบ่อยจังเนาะ <laughs> วิ่งไม่หยุดเลยกระต่ายอะไรวะเนี่ย ทำเป็นกระต่ายย่างซะเลยวะโถเอ้ย อันนี้ก็ pink tulip นะฮะดอกทิวลิปสีชมพูอันนี้ก็ดอกทิวลิปสีส้มเนาะ ใช่เก็บมาเลย แต่สีมันไม่ค่อยเยอะว่ะทิวลิปเนี่ยแถวนี้ ผมต้องโอ้โอ้โอ้นั่นนั่นมันอะไรทิวลิปสีขาวเลย ใช่ครับไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย bug ender pearl แล้วครับ จี จี โอ้ตรงนู้นเต็มเลยทิวลิปสีสีออกแดงๆใช่ไหมมันสีอะไรวะเนี่ย red ใช่ red tulip อืมแต่แถวนี้ไม่ค่อยเยอะเลยนะ แล้วก็สีส้มด้วยครับอือหือเยอะแยะคราวนี้ ร่ำรวย อู้เต็มเลย เดี๋ยวเราขอฟาร์มแป๊บ ทิวลิปสีขาวก็มาครับจังหวะนี้ หมดแล้วล่ะ โอเคผมคิดว่าน่าจะหมดนะ อืมมีแค่นี้แหละ มันก็ทิวลิปสีขาวก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เออจะว่าไปเอาเห็ดไป <laughs> เอาเห็ดไปด้วยดีกว่าได้มาทั้งที อืมนี่มันต้องจัดสักอันสองอันครับ แล้วถ้ามีเห็ดสีน้ำตาลจะดีมากใต้เหมืองมีไหม มีเห็ดปะ ไม่กล้าลงไปเลยครับเห็นแต่ creeper ยืนอยู่ข้างใน อืม อยากได้เห็ดสีน้ำตาลนะ มีไหม ไม่น่ามีแล้วครับแถวนี้ก็น่าจะหมดละ ดอกไม้ก็เกิดแถวๆนี้แหละเป็นสวนมากนะฮะ อืมมันเยอะตั้งแต่ดอกทานตะวันแล้วครับแถวนี้ อ๋อเห็ดสีน้ำตาลอยากได้มาประกอบด้วยหน่อย น้องไก่น้องไก่มากินได้มากินข้าวอีกตัวหนึ่งล่ะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม อ่ะ เอ่อ ผมต้องวิ่งหาเห็ดสีน้ำตาลไม่รู้จะเจอไหมนะแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรครับ ที่จริงวิ่งเข้า Nether แป๊บเดียวนะเห็ดสีน้ำตาล <laughs> วิ่งเข้า Nether แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เจอเลยนะ อืม น้องไก่เห็นเห็ดสีน้ำตาลไหมจ๊ะ ไม่เห็นเลย ไปแล้ว อืม หาแป๊บ ทำไมไม่มีแถวนี้เนาะ มันมีแต่ในเมืองใช่ไหม แต่แถวนี้ก็ควรเกิดให้สักนิดสองนิดแบบเห็ดแดงแบบวะ ผมไม่รู้นะ หาจากไหน ตอนต้องการนี่มันไม่มาให้เจอเลยครับ แต่ว่าตอนไม่ต้องการนี่โคตรเยอะนะ อืม นะครับ เห็นแต่เห็ดแดงตรงนั้นนะ เห็ดสีน้ำตาลไม่เจอเลย พยายามมองหาอยู่นะ แต่ไม่เห็นเลยครับ ช่างมันช่างมัน ช่างมัน ไม่แคร์ โอ้กระสีเขียวโคตรสวย สีเขียวอ่อนด้วยนะ สวยมาก อืม เห็ดแถวนี้ไม่มีจริงๆล่ะ อยากได้นะ อยากได้ อืม มันน่าจะมีอยู่ใต้เหมืองนะ มีอยู่แต่มีอยู่ในเหมืองอ่ะ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีนะครับ ผมว่า เออ ลองไปเหมืองใต้นั้นดูไหม ใต้ร้าน ร้านค้า ร้านค้าดอกไม้ เออ ร้าน ร้านขายดอกไม้ เออ ช่างมันเถอะ จะเรียกว่าอะไรช่างมัน นี่ครับ มีเห็ดสีน้ำตาลไหม โอ้โห มีแต่ creeper เอาไหม ไม่เอาครับ เดี๋ยว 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 ถอยแป๊บ ชึบ โอเค ได้ gunpowder มาหนึ่งอัน เห็ดสีน้ำตาลเกิดให้ อื้อหือ ไม่มีเลย ผมไม่รู้แล้วว่าต้องไปหาจากไหนครับ โอเค ยกเว้นไป Nether ไม่เป็นไรช่างมัน เราแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว นะ น่าจะตกแต่งได้เยอะแยะเลยแหละ โอเค อันนี้ตอนรับใส่เป็นเห็ดเลยล่ะ <laughs> เห็ดเลยล่ะ นี่ เออ ก็โอเคนะ ดูดิ มีดินข้างในได้ โอเค ใช้ได้เลย อืม เข้ามาด้านในแล้วก็วางไอ้กระถางต้นไม้รัวๆก่อนครับ ช่วงนี้ ชุบชุบชุบ อืม หน้าเคาน์เตอร์ก็วางวางไปเถอะ มีที่ให้วางก็วางไปครับ ชุบชุบชุบ เอาหมดแล้วล่ะ ค้าเพิ่มสิครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน ชึบ เก้าอันพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่นะ โอเค สองอันครับ อืม มันไม่พอสำหรับการวางตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้เราควรใส่อะไรดี เอ่อ เฮ้ย เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าผมวางตรงนี้ใช่ไหม ผมว่ามันบังข้างในแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นเว้นตรงนี้ไว้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ เออ เออ ก็ใช้ได้แล้ว นะ เฮ้ย อยากใส่เห็ดน้ำตาลตรงนี้นะ ไม่มีจริงๆล่ะ เป็นอะไรที่เซ็งมาก เราจะใส่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็มาวางตรงนี้ ฮะ รอเห็ดน้ำตาลครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแต่งข้างในก่อนเลยก็แล้วกัน อืม นับอะไรก็วางทิวลิปก่อนเลย ให้มันหลากสีไว้ก่อนครับช่วงนี้ เอ่อ แล้วพวกต้นไม้ใหญ่มันปลูกได้ไหม ไม่ได้ ขอบคุณมาก เอ่อ อย่างนี้แล้วกันนะ ผมต้องสลับสีให้มันสวยงามด้วยครับ เอาดอกไม้เท่าที่เราหาได้นี่แหละ ไม่ต้องไปอะไรมาก อืม ถึงมันจะใส่ไม่ ใส่แบบดอกไม้ไม่ทุกชนิด แต่ก็ ใส่อันเดิมซ้ำๆก็ได้หรอกเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะหาจากไหนนะครับ อืม มันหายากนะ ไบโอมดอกไม้ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วยเลย ผมไม่รู้จะไปหาจากไหน เพราะฉะนั้นอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาต้นนี้ออกก่อน วางลงไปแล้วก็เอาต้นนี้กลับมา ปั๊บ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ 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 ผมอยาก ไม่อยากใส่ต้นนี้ตรงนี้ ใส่ต้นทิวลิปสีขาวสิ ใช่ แล้วก็นี่ครับ ต้นนี้วางไว้ตรงนี้ เออ เท่านี้ก็น่าจะครบทุกชนิดหรือยัง ยังเลย หรือเปล่า เอ่อ ใช่ ยัง อันดอกไม้ ดอกป๊อป ป๊อปปี้ด้วยครับ ปั๊บ โอเค เอา ป๊อปปี้ก็มีแล้วนี่หว่า มันก็ครบแล้วเนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ย อืม มันมีดอกไม้อะไรที่แตกต่างไหมครับแถวนี้ หมดแล้วนะ แถวไบโอมเราไม่มีดอกไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้วครับ ช่วงนี้ อืม ไม่มีเลยเว้ย ส่วนพวกดอกทานตะวันก็ปลูกข้างลานก็ได้ไหม <laughs> ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้แหละ แล้วก็นี่ครับ ปาบปาบ ก็ดูโอเคนะ ก็ดูไม่เลวนะ หรือยังไง ไม่รู้ครับ แต่วางไปเลยถ้างั้น อืม ไม่ อันนี้ไม่ ช่างมัน เออ โอเค เท่านี้น่าจะพอครับ อืม โอเค เท่านี้จะได้แล้วนะ ก็ดอกไม้ก็เพิ่มเสริมเติมแต่งเอาครับ อืม ตรงนี้ขอเป็นทิวลิปทั้งหมดเลยแล้วกัน ผมชอบชื่อมันดี ต้นไม้พวกนี้ อืม สามอันเหรอทิวลิป อ๋อ นี่ไง สีนี้เลยครับ ส้มแดง ชมพูขาว อืม ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ดอกพวกนี้แล้วกันนะ ตกแต่งข้างๆ เหลืองกับแดง วางลงไป อ่า โอเค สวยงาม ผมคิดว่า เอ่อ ตรงนี้ใส่ซ้ำๆกันไปก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้องอะไรมาก ถ้าเกิดมีดอกใหม่ค่อยเอามาใส่นะ อืม ใส่ซ้ำๆกันไปก่อน ให้มันดูสวยๆ ให้มันดูเต็มนะ เออ ของให้มันเต็ม แคตตาล็อก ให้มันเต็มทุกชั้น ประมาณนั้นเนาะ โอเค ใส่เข้าไป นี่ อย่างนี้ครับ เออ นี่ยังไม่ใส่เลยนี่หว่า ป้าบลงไป เฮ้ย ตรงนี้มัน มันต้นเล็ก มันดูไม่สวย มันไม่เข้า วางอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เอาต้นใหญ่ๆมา อ่า แล้วก็นี่ครับ แล้วก็จากนั้นผมไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว มันต้นสุดท้ายพอดีนะ เฮ้ยผมผมคิดออกแล้ว ต้นสุดท้ายควรใส่อะไร เดี๋ยวนะ ทุบตรงนี้ออก วางไอ้ของเปล่าลงไปแล้วก็วางกลับ อ่ะ จากนั้นเหลืออะไร ทิวลิปสีไหน สีชมพูใช่ไหมอ่า สีชมพู เดี๋ยวนะ เอามาสลับกับต้นนี้ครับ อืม อย่างนี้แล้วกัน ปั๊บ ทิวลิปสีชมพูวางใส่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่ครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็นี่มาตรงนี้ โอเค มันจะเหลืออย่างละหนึ่งใช่ไหม เออ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปก็ได้ครับ อันนี้เป็นเห็ดแดง อันนั้นก็เป็นเห็ดอะไรล่ะ เห็ดสีน้ำตาลเนาะ เออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาเห็ดน้ำตาลก่อนจะว่าไป โอ้โห ต้องได้วิ่งกลับอีกแล้วแหละ แถวนี้ไม่มีจริงๆใช่ไหม ฮะ แถวนี้ไม่มีจริงๆเหรอ อืม ขอให้มีเถอะแถวนี้ สักนิดนึงก็ยังดี เห็ดสีน้ำตาลนะ อืม ไม่มีเลยแหละ ขอบคุณมาก อืม อืม พยายามหาอยู่แถวเมืองอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ย ซอมบี้ว่าไงพวก ออกไปไกลๆ มีไหมจ๊ะ โอ้โห มีกับ creeper นี่แหละครับ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไป Nether ก็ได้ ไปแป๊บเดียว Nether แล้วก็วิ่งกลับ วิ่งไปวิ่งกลับครับ ใช้ Ender Pearl รัวๆ ณ จุดๆนี้ เห็ดแถวนี้มันก็ควรมีนี่นะ แต่ทำไมไม่มีนอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้นไม้ ฮะ อ๋อ นึกว่าต้น <laughs> นึกว่าต้นไม้ติดกับบ้าน โอ้ย โอ้งง มัน มันยังไม่หายไปเฉยๆครับ อืม แมปมันไม่โหลดแถวนี้ นึกว่าต้นไม้ติดกับบ้าน ผมเห็นไม้นี้แล้วก็เห็นไอ้ต้นนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้ ตกใจหมดเลย ไปไปไป เดี๋ยวเราไป Nether กัน ไปสักครู่ครับ ไปเก็บเห็ด อืม ไหนดูสิ เห็ดสีน้ำตาลมันหายากไปไหนวะเนี่ย แถวนี้ไม่มีเด้อล่ะ หาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย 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 เซ็ง อ่า ปราสาท Nether มีไหม ขอสักสองสามอันหน่อยเดี๋ยว เฮ้ย ไป ไปล่าหัว Wither ด้วยครับ ได้มาทั้งที ถ้าเจอ Wither ผมวิ่งไปบวกหมดแหละ บอกเลย อืม ไหนจ๊ะ Wither Skeleton ใจเย็นนะ เดี๋ยวขอไปเก็บเห็ดก่อน มันไม่มีจริงๆเหรอแถวนี้ บ้ามาก นะฮะ เป็นอะไรที่เซ็ง หรือว่าผมเก็บหมดแล้ววะ มันก็ไม่น่าเก็บเซียนขนาดนั้นนะ ถ้าจะเก็บหมดขนาดนั้น <laughs> แต่มันจะเก็บเยอะขนาดนั้น โอ้ย มันก็ควรมีสักหนึ่งอันสองอันดีวะ ใช่ไหม เราขึ้น อู้นี่ไง โอเค สวรรค์มาโปรด โอเคครับ กลับ <laughs> ถ้าเจอ Wither เดี๋ยวผมแวะบวกด้วย เพราะว่าผมอยากได้หัวมันนะฮะ เดี๋ยวเราสู้กับ Wither Boss กัน ใช่ ผมอยากสู้ด้วย ผมอยากสู้กับมันมานานแล้ว เราก็ได้สู้แล้วนี่หว่า ใช่ แต่อยากสู้อีกไง โอ้ นั่นไง เจอละ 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 นู่นครับ ไกลๆนู่น เอาลาวาบังเฉย นี่ครับ โอเค ปานเดอร์เพลไปเลย โดน Pigman ก็ช่างมันครับ ผมไม่แคร์ ผมไม่ใช่แป้ง บอกเลย <laughs> แต่ก็เฉียดว่ะ กำลังลุ้นอยู่เลย นี่นี่มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห ยิงไฟมาดักหน้า เฮ้ย ขอหัวหน่อย ขอหัว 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 ขอ กระดูก ขอบคุณมาก ขอบคุณทีหลังไม่ต้องสลามเหรอ ไปไกลๆ อืม โอเค มันอยู่นู่นครับ โอเค เดี๋ยวผมวาร์ปขึ้นไปแป๊บ แป๊บ โอเค นี่ ไฟร้อนแรงเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเดินตกนะ อย่าเดินตก เออ เออ โอ้โห อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย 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 นี่ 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 เอามันไม่ตายวะ นี่ โอ้ มันไม่ได้อะไร ผมคิดว่าโคตรคุ้มเลย นี่ประชดนั่นไง เฮ้ย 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 มันจะคุ้มไปไหน <laughs> เดี๋ยว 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 ผมกลับดีกว่าครับ Nether อันตรายมาก ไม่ได้ตั้งใจมาสู้กับ Wither Boss นะเนี่ย เอ้ย Wither ธรรมดา Wither Boss อะไรแล้ว Wither Boss มันต้องไอ้นั่น ต้องปลุกขึ้นมานี่หว่า โอ้โห มันดักทางกลับแล้วครับ เรายอมไม่ได้ นี่ โอ้โห เออ ยิงกันเองเลย <laughs> เออ ยิงกันเองเลย ตามสบายพวก ยิงอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน โอเค ตามสบายพวก โอ้โห <laughs> skeleton มันถูกอัปเดตมาให้โหดขึ้นจริงครับ แบบไม่มีใครสู้มันได้เลยเปล่าวะ ในแบบไอเกม Minecraft นี่เนี่ย เออ ไม่มี monster ตัวไหนสู้มันได้เลยเปล่าวะ ประมาณนั้นเลยไหม คือแบบมันถูกอัปเดตมาให้เก่งจริงนะครับ ก็คือแบบ คือเข้าใกล้มันก็ยิงธนูอัดน่ะ เออ ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้เล่นนี่ คือฆ่ามันไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เออว่ะ แล้วถ้ามันยิง Pigman นะครับ ผมอยากรู้ <laughs> ลองไหม <laughs> เออ มันก็น่ารุ้นดีนะ อืม แต่สู้กับ Wither อ่า skeleton แล้วก็สู้กับซอมบี้มันก็นั่นแหละครับ เหมือนเดิม นะ skeleton ชนะตลอด แต่ว่าสู้กับ Blaze ผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เด skeleton มันยิงแม่นนะครับ แต่ว่า Blaze มันยิงไม่แม่นเท่าไหร่ มันยิงแบบกระจายลูกไฟออกไปเนาะ อืม เดี๋ยวตื่นเช้า เดี๋ยวเราไปวางอะไรให้เสร็จครับ จัดการอะไรให้เรียบร้อย อาจจะได้จบคลิปนี้ แล้วก็ อี พี หน้าแจก map เลยก็แล้วกันเนาะ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ ก็แจก map ให้ไปเล่นกันนะฮะ นะครับ อืม แจก map ออกไปไปเล่น ให้ไปโหลดเล่นกันนะเนาะ ไม่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แจก map เฉยๆ คลิปหน้าก็พาเดินทัวร์เหมือนเดิม อืม โอเค เท่านี้แหละ อ่า ทุบเตียงกลับบ้านด้วย กินแป๊บ โอเค เห็ดน้ำตาลนี่ต้องไปหาจาก Nether เลยนะเนี่ย หายากมาก นี่มารวมกันไว้ตรงนี้ครับ นี่ อันนี้เห็ดแดงใช่ไหมอ่า โอเค อันนี้ก็เห็ดแดง เออ โอเค เยี่ยม ปิดประตูร้าน โอเค โอเคครับนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะฮะ ก็แค่เอาดอกไม้มาเติมตกแต่งอะไรก็เท่านี้แหละครับนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม โอเคผมนะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ